รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานเปิดกิจกรรมการอบรมป้องกันการเสพซ้ำ ครั้งที่ 7 ประจำปี 2563 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 เวลา 9 นาฬิกา ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรมณฑลทหารบกที่ 19 ค่ายกฤษศิวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 มอบหมายให้พันเอกธเนศ จุลนนยาง รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมป้องกันการเสพซ้ำครั้งที่ 7 ประจำปีพุทธศักราช 2563 สืบเนื่องกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยผู้กระทำผิดให้ทั้งเด็กและเยาวชน ผู้ใหญ่ ผู้ได้รับการลดโทษจำนวนวันโทษจำคุก เพื่อให้กลับตนเป็นคนดีของสังคม ไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ ซึ่งจำเป็นต้องให้ผู้ถูกคุมประพฤติมีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ทั้งการรู้จักตนเองและผู้อื่น การมองเห็นคุณค่าของตนเอง ความเข้าใจพฤติกรรมของตนเองมากขึ้น ภายใต้ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ความเอื้ออาทร มีการยอมรับซึ่งกันและกัน เปลี่ยนทัศนคติ การอยู่ร่วมกับสังคม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน